Community Day เอาละครับ สวัสดีเพื่อนรอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะฮะ สำหรับใครที่ไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผม วันนี้ตอน สิบห้าสองเก้า แล้วเพิ่งได้มีโอกาสถ่ายนะฮะแล้ววันนี้เรามาจัด Com Day กันที่มอทอนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะครับเสาร์อาทิตย์นะ จัด สอง วัน แต่ว่าวันนี้มีของมาเลี้ยงปีใหม่กันเยอะหน่อยนะ เออ โดนัทสามกล่อง อยู่<laughs> ที่เสิร์ชรูปให้ดูนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับเออนะเยอะมากสวัสดีครับมาเลย ช่วยกินหน่อยเร็วมาเร็วมาช่วยกินหน่อยเออ มาทุกคนฮะวันนี้เรามาเล่นกันที่นี่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้มี quest นะทุกคนเอ่อ day one เนี่ยก็จับให้ครบ หก ตัวนะครับผมก็จะได้รางวัลตามนี้นะก็อันนี้ได้คำท้าน่าสะสมด้วยนะครับรับรางวัลกันก่อนนะอันนี้คือคำท้าน่าสะสมเราเสร็จไปแล้วเนาะทุกคนเนาะนะครับแล้วก็อันนี้เขาให้เราหินเนี่ยเพื่อเอามาโวนะครับผมเออเราก็ทำเสร็จไปแล้วจะสังเกตว่าหลายๆอย่างเสร็จไปหมดแล้วนะครับผมนะแล้วก็ Community Day Time Research อันนี้คือมันต้องจับวันละตัวนะครับผมเนาะหนึ่ง สอง สามโอเคครับผมอันนี้พี่เลือกได้เลยครับพี่น่าจะไม่ซ้ำเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมาเล่นกับผมเลือกลายได้เลยครับแล้วก็อันนี้นะครับผมมีหน้าขวาสุดด้วยนะครับเอ่อ Community Day อันนี้น่าจะเป็นคนซื้อบัตรนะฮะมันก็จะมีตัวของ Elite นะครับช้าตัว fast ให้เรานะสำหรับคนซื้อ เก้าสิบเก้า บาทนะแต่รอบนี้แปลกนิดนึงทุกคนนะในเว็บอะทุกคนมันห่วยกว่าในเกมเฉยเลยสำหรับผมนะในเว็บอะมันมีแค่บัตรกับ rare candy ห้าอันซึ่งมันแปลกใจมากนะอ่ะหน้าแรกกันก่อนนะทุกคนมาใช่ เออเห็นบอกว่าบอลบางตัวมีพื้นหลังด้วยนะครับไม่รู้ว่ามาจากอันไหนไม่รู้ว่ามาจากทางซ้ายหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันตัวนี้มีพื้นหลังหรือเปล่านะฮะหน้าแรกใช่ไหมที่จับวันละตัวใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ก็มีพื้นหลังทางหน้า Com Day ขวาสุดที่เราซื้อ เก้าสิบเก้า บาทมีพื้นหลังเหมือนกันนะฮะคุ้มอ่ะคุ้มเลยคุ้มจริงอันเนี้ยเก้าสิบเก้าแบบคุ้มค่านะฮะ เออมีพื้นหลังคือคุ้มแล้วนะครับผมทุกคนมีมีพื้นหลังทุกตัวเลยน่ารักมากนะฮะลักกี้แล้วก็เมื่อกี้ตัวอะไรชื่ออะไรโรเลตขอใช้นี่พื้นหลังแล้วตัวดิเออนะเดี๋ยวเราไปหน้าสองกันนะทุกคนมีห้าหน้านะครับผมนะน่าจะแจกครบทุกตัวนะครับนี่พื้นหลังรัวๆโอเคตอนนี้มอนผมก็กำลังจะเต็ม <laughs> เล่นแบบจะเต็มอย่างเครียดนะฮะหน้าต่อไปอันนี้คือมีห้าหน้านะครับผม โพลีกอน อยากได้ Shiny พื้นหลังสักตัวนะครับเก็บไว้เป็นที่ระทึกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเมคเคิร์ฟโคนะครับผมแล้วก็จับ สามสิบ อีโว ห้า ตัวตันเกียร์เดือนเก้าหมดแล้วเมื่อกี้มีคนเอาไปแล้วใครเอาไปไม่รู้ <laughs> สามตัวไหนก็ได้ครับ ได้แล้วเหรอ ไวจังอะ เล่นจากที่อื่นมาเลือกได้เลยนะอันหนึ่งครับเราได้โปสการ์ดยัง เออวันนี้ก็ยังไม่ได้โปสการ์ด ใช้ ไม่นี่ ใช้อุ้ย Shiny โอเคครับประสบความสำเร็จในการทำคลิปแล้ว <laughs> Shiny เข้าคลิปแล้วหนึ่งตัวเพียงพอแล้วนะฮะว่าเรามาเล่น Com Day ปลายปีเดือนสิบสองของทุกปีนะครับถ้าโปเกมอนไม่หักหลังเรานะ <laughs> คือมันจะเป็น Com Day รวมมิตรนะครับผมนะตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบเอ็ดนะครับผมเนาะมันจะเกิดแบบว่าอันนี้แบ่งเป็นสองวันนะรวมทั้งคลาสสิกด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราก็ล่ากันอย่างนี้นะครับผมนะโอเคจับสามสิบตัวใกล้แล้วนะครับผมมาเคสน่าจะครบแล้วนะครับผมสิบครั้งแล้วแล้วจับอีกสามสิบตัวเนาะทุกคน มาสามสิบ ตอนนี้ผมได้ Shiny ไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเองครับทุกคนเล่นมาชั่วโมงสี่สิบนะใช้โปเกมอนพัดจับมานะครับน้อยจริงนะครับคือผมว่า rate Shiny ก็ดุอยู่นะไม่ได้ได้ง่ายเหมือนวัน Com Day ด้วยซ้ำนะฮะวันนี้เรามีกระเป๋าเออไปแลกมาให้นะครับนี่หายากอยู่นะนะครับเป็นกระเป๋าโปเกมอนนะฮะวันนี้คือใครได้ Shiny เยอะสุดสำหรับคนขยันตอนสี่โมงครึ่งนะเราจะแจกหนึ่งใบนะมีใบเดียวเลยนะฮะฉายไม่นี่ครับผมฉายไม่นี่ใช้ incense แล้วก็ใช้ star piece เฮ้ยมันขึ้นบอกเลยนะ ยู ไอ มันแบบใหม่นะมันบอกว่าข้างบนเป็นไงนะครับผมชีตกดมาได้เลยนะพี่เสร็จแล้วมาฉายไม่นี่ครับผม เฮ้ยทำไมนูเมล่ามาเยอะจังเลยฮะทุกคน ศูนย์ดาวหนึ่งดาวสองดาวทิ้งหมดเลยครับ อันนี้สองแสนนะครับผมเรากดไข่ไปแล้วไงทุกคนไอ้หลุยได้ save โปสการ์ดป่ะเนี่ย เอออีกสองตัวเท่านั้นนะครับผมแล้วอีโวห้าตัวนะทุกคน อ่ะทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นวันคอมพื้นหลังรัวๆสุดยอดแปลว่าถ้าเราซื้อบัตรเราน่าจะได้สองชุดนะครับทุกคนอีโวห้าตัวนะครับสักครู่นะทุกคนขออนุญาตโวก่อนนะฮะเฮ้ยมันโวมอนสี่ดาวได้หลายๆตัวนะครับที่มีโอกาสได้ท่าพิเศษนะครับอย่างเนียโลโมเนียโลโทโนนะฮะจะได้ท่าไอบีมนะครับทุกคนอันนี้ผมโวเลยนะฮะเพราะมันได้ท่าพิเศษนะครับผมนี่สัญลักษณ์ราชา นะครับ ให้โวห้าตัวพอดีนะอันนี้จะได้ไอบีมเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมเก็บไว้โวตอนแรกผมไม่รู้จะโวตัวอะไรเว้ยทุกคนแต่พอดีแบบผมเล่นวันไอโกวายแอเรียมันได้เนียโลบอลหรือเนียโลโมเมื่อกี้ได้มาสองตัวนะครับเป็นร้อยอ่ะก็เลยโอเคตัวนี้ก็โวตัวนี้แหละนะฮะแล้ว bug ด้วยเนี่ยไอบีมนะครับผมเนาะ เอ่อมีตัวไหนอีกที่โวได้น้องกล้องวงจรปิดนี่มีตังนะฮะโวเลยนะครับผมเป็นตัวที่ควรโวใน Event มากๆนะครับตัวของไอ้เมเทโอแมสมันคือโคตรเก่งโคตรโกงโคตรดีได้ทั้งตีบอสได้ทั้ง พี วี พี เลยนะครับตัวนี้คือแบบว่าคู่ควรกับการแบบมีท่านี้นะฮะ แต่ว่าทำไมวันนี้มัน bug เยอะจังเลยบากอนมีท่าด้วยใช่เอาเลดนะครับวัวเลยนะครับหนึ่งตัวเรามีสองตัวนะครับผมทุกคนบากอนร้อยนะมันน่าจะได้เอาเลดนะถ้าผมจำไม่ผิดคิดว่าใช่เฮ้ยเดอะแบกเดอะแบกมีป่ะท่าพิเศษมีใช่ไหมบูทอสวิง มัน bug กันทุกคนโวแล้วมอนหายเดี๋ยวนะรับรางวัลกันนะครับ หน้าสอง นูเมล่า showcase อะทุกคน มา มาละฉายไม่นี่ฮะ power up สิบห้า ครั้งจับ สามสิบห้า ตัวแล้ว transfer ยี่สิบ นะครับมา transfer กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะต้องเช็คเองอะสามดาวครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันขนาดไหนนะครับอุ้ยโหเก้าสิบแปดครับผมเนี่ยต้องเช็คเองนะฮะตรงนี้นะฮะโกดักก็ดีอยู่นะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะอืมทิ้งอะไรไม่ค่อยจะได้เลยตอนนี้ เหลืออีกสองตัวเดี๋ยวจับก่อนแล้วกันเนาะฉายไม่นี่ฮะเดี๋ยวจับสักครู่นะทุกคนสามสิบห้าตัวแป๊บหนึ่งนะฮะใช้เวลานิดหน่อย ใช้ สี่ร้อยไม่น่าดีครับน่าจะเยอะกว่านี้นะครับผมตีบอสไปก่อนนะครับผมมันมี quest ต้องตีบอสห้าดาวขึ้นไปคิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่า เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเป็นหกดาวเนาะทุกคน ใช่ไม่นี่ฮะ โคตรเท่ power up สิบห้าครั้งนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับผม อืม ปั๊บ ปั๊บ มา power up สามสิบ จับ สี่สิบ evo สิบ นะโหหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจับสักครู่นะทุกคนฮะใช้เวลาอยู่นะแป๊บหนึ่งนะครับ มาทุกคนครับผมมืดแล้วกำลังจะห้าโมงแล้วครับผมตอนนี้สี่โมงสี่สิบสามนะครับผมมาเอาจอขึ้นมานะฮะ quest เสร็จแล้วนะครับทุกคนมารับรางวัลกันนะฮะมาฉายขอสักตัวได้ไหม shiny เนี่ยสักตัวจะประสบความสำเร็จมากเลย shiny พื้นหลังอันนี้เรียกฉีกไม่ได้แล้วมันเป็นเหมือนมิติใหม่เออเนี่ยฟับเออ ฉาย ไม่นี่ กระหล่ำดอกของเรานะฮะ ฉายแมนคีกำลังจะหน้าสุดท้ายแล้วครับผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรแต่ว่า quest หนักมาทุกอันเลยจับ สี่สิบ ห้าสิบ ตัวอะไรเงี้ยโวสิบตัวเงี้ยโอ้โหตึงอยู่ทุกคนนะโอ้โหเกือบดีด้วยนะฮะตัวนี้มา แมนคีนี่ ปีไหนนะ สามเก้าสามไม่น่าจะดีนะครับ เบียดด้ามพื้นหลัง ไม่ดีครับผมโคตรไม่ดีเลยอ่าหน้าสุดท้ายรับรางวัลแล้วนะฮะแล้วก็ได้เนี่ย Rocket Radar หนึ่งอันนะครับโปรฟินหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Elite Fast Charge quest เราเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตรับ quest หน้าซ้ายนิดหนึ่งใช่ มันต้องจับมอนวันละตัวนะครับผมเนาะอันนี้เล่นยาวสิบสี่วันหรือเปล่านะเดี๋ยวไปหนึ่งไปดูกันนะครับผมน่าจะไม่ได้เล่นให้ดูนะทุกคน มันพื้นหลังฉีกอยู่แล้วนะครับมันฉีกไม่ได้แล้วมันไม่ได้ฉีกแล้วรอบนี้ขอดูนิดนึง quest มันเท่าไหร่ quest วันนี้เสร็จแล้ว เอ่อต้องจับเบอร์รี่อีกสิบสี่ตัวต้องจับทั้งหมดสิบเอ็ดวันนะครับผมนะเราจะได้มอนไล่ไปเลยน่าจะสิบเอ็ดเดือนทุกคนผมว่าโอเคนะทุกคนฮะวันนี้ day one ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ day two เรามาเล่นกันอีกนะครับผมเนาะโอเควันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกัน day two ครับ มาทุกคนครับผมวันนี้ day two นะฮะมาเรามาเล่นกันนะคือต้องเลือก quest ตีบอสนั่นเองนะฮะวันนี้มี challenge นะครับผมเนาะเป็น challenge day two นะผมเสร็จไปหมดแล้วขออภัยด้วยนะครับเออคือเมื่อกี้มัวแต่อะไรอยู่ไม่ลืมชาร์จมา เพิ่งไปชาร์จมาแบตมันเสื่อมแล้วแล้วถึงเวลาเปลี่ยนแล้วปีหน้าคงเจอกันดีไหมวะไม่รู้เหมือนกันทุกคน ดี เจ ไอ รุ่นสองนะครับสำหรับผมอะเสียงมัน peak เป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้วเออนะครับก็เลยแบบไมค์มัน peak บ่อยมากนะเปิดโหมดแบบว่าป้องกันเสียงแตกมันก็ยังแตกอยู่นะครับมา อันนี้ก็ได้อะไรเอ่ยเสร็จไปแล้วนะครับผมอันนี้มอนตัวที่สองที่เป็นพื้นหลัง ลักกี้พื้นหลังห้าหนึ่งเก้าโคตรอ่อนดอยนะฮะนี่เนี่ยตอนนี้บอลผมหมดไปเป็นพันใบแล้วที่ว่างของกระเป๋าน่าจะว่างขึ้นเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราต้องตีบอส
รอหกดาวลาติอา
ลาติอาร์อย่างเดียวเลยเหรอ โอเคใช้ incense หนึ่งอันนะครับนี่เนี่ยไข่แล้วก็ star piece แล้วก็ star piece แล้วก็ไข่ชั่วโมงหนึ่งนะทุกคน นะเราเปิดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เพาเกียร์นะครับเปิดเพาเกียร์ไว้ชั่วโมงหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผม use หนึ่ง สอง สาม สี่เอ่อนี่ชั่วโมงหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวเล่นกันชิวๆนะใช้โปเกมอนโกพัดพัดจับนะเดี๋ยวผมต้องทำงานตรงนี้ด้วยนะครับเอาหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตออกไปก่อนไม่ไหวลกเหลือเกิน complete สาม party challenge อ่ะขิงเลือก quest มาหน่อยดิ
ก็นี่ไงก็ทำ
quest อะไรอ่ะ
โค้งให้ได้ดียี่สิบครั้ง
ปีหน้าทุกคนครับมันจะเป็นช่วงที่เอ่อโปเกมอนภาคใหม่ที่เป็นของเครื่องนินเนี่ยมันจะเป็น ซี เอ นะครับผมน่าจะออกพร้อม Nintendo Switch สองอะเนาะ Pokemon Go จะเอายังไงต่อไม่รู้แต่ว่า Starter คอมมิว
เจนเก้ามาเป็น มาก่อนเลย
มาแล้วนะฮะก็คือเดือนหนึ่งวันที่
ห้า
ห้ามกราเมียวฮะนะครับผมน้องแมว
โอ้
เหมียวสการาดานะ
มันมาไวเกินไม่ได้ทันโอ้
เป็นนิมิตหมายอันดีว่าปีหน้าเราจะได้เจอ starter อยู่นะครับผมเพราะว่าปีก่อนนู้นอ่ะ
จะเป็นเจน
starter หายไปเลยปีนึงนะครับที่เป็นคอมมิวนะไม่มีคอมมิว starter เลยครับนะครับแล้วก็ถ้าตามไทม์ไลน์ของช่วง period ในการออกโปเกมอนภาคหลักครับปีหน้า ซี เอ จะมาใช่ปะเขาอาจจะต้องเปิด Gen สิบ แล้วนะครับผมเพราะว่า ดี แอล ซี ก็ออกมาแล้วสองปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมน่าจะเป็น Gen สิบ แล้วอาจจะเล่นเล่น Gen สิบ ในตอนปี สองพันยี่สิบเจ็ดอ๋อปีหน้ายี่สิบอะไรยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่ ยี่หกสิ
เออสองพันยี่สิบหกนะครับอาจจะเล่นภาคใหม่แล้ว Gen สิบ นะครับ ตอนนี้ Gen เก้า ใช่ไหม ก็เตรียมตัวเนาะ อีกปีนึงนะ mechanic อาจจะเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับผม เออ รอเลยรอนะครับ
โบเมกาแล้ว
โกนี่กิกะแมปเพิ่งมาเนาะ
ใช่
เออ ปีหน้าก็ยังคงไม่หมดอ่ะ ผมว่า เพราะว่าตอนนี้ Mega ยังเหลืออีกกี่ตัว มิวทูยังไม่มานะครับ น่าจะต้องเป็น Event ใหญ่มากๆนะ Mega มิวทูขาดใครอีกวะ ไม่กี่ตัวแล้วปะ
ปลาฉลามมาปลาฉลามอูฐภูเขาไฟ
อูฐภูเขาไฟน่าจะมาคู่กันมั้งคู่นี้อีกไม่กี่ตัวแล้วครับไม่ถึงสิบแล้ว
แล้วก็ไอตัวนั้นอ่ะไอพยาบาลอ่ะ
โอดิโนโอดิโอดิโน
อะอะพยาบาลที่มันได้ดัดเยอะๆอะ
อ่าออดิโนสักอย่างชื่ออะไรประมาณนี้วันนี้เราก็ชิวๆนะครับเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็น่าจะจับนะวันนี้กิจกรรมในชีวิตเราก็มีของจากเมื่อวานนะฮะเออน้ำเนิ้มนะยังกินกันได้อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้มี Event อะไรพิเศษนะ Day ทูนะครับแต่มีเช็คอินเหมือนเดิมนะครับผมเนาะผมรับอันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะไม่รู้รางวัลคืออะไรมาจะได้ดูหน้าสองกันด้วยนะครับ ปั๊บเฮ้ยแกะวูลูใส่หมวกน่ารักวัวได้ด้วยนะครับทุกคนไม่มีดีสักตัวเลย หมดแล้วนะครับชั่วโมงนี้คือสามโมงหนึ่งนาทีแล้วนะครับมอนสิบนาทีเมื่อกี้มันหายไปแล้วนะฮะเฮ้ยต้องใช้เบอร์รี่จับมอนว่ะลืมใช่ใช่แกะเกิดด้วย spin สิบเสานะครับ use หนึ่ง incense อุ้ยได้ชุดแกะว่ะขิงโคตรน่ารักเลยโอเค
ได้แล้ว
quest เสร็จไวมากครับนายเคิร์ฟโทน้องคอย
เอาบอลหรือจะเอามอน
ปั๊บ
จะเอาบอลหรือจะเอามอน
อะไรก็ได้เพราะว่าเราต้องทำ quest ไง นะฮะทุกคน ก็ทำ quest อันนี้ไปนะฮะ โพลิตาเยอะจังเลยชั่วโมงนี้ quest ได้อีกสองอันนะครับปั๊บสี่นูเมล่ามันต้องสี่สามศูนย์มั้งครับทุกคนถึงจะร้อยนะฮะฮะ
สี่หนึ่งแปด
จาก quest เหรอ
อ่า
ทำไมคุณจำเรื่องพวกนี้ได้หมดเลยวะอยู่ใน mem สมองส่วนไหนของคุณเนี่ย
ก็จำการ์ดไงถึงจำได้เยอะไงพี่
ไม่เกี่ยวเลยผมก็จำการ์ดได้
อ่า
ผมเห็นหน้าการ์ดผมยังจำได้ทำอะไรได้เลยไม่ต้องอ่านเลยซ้ำแต่
ใบนี้ทำอะไรได้
พูดมาเอามา
ใบนี้ทำอะไรได้
ฮะ
ใบนี้ทำอะไรได้
ขาย
นี่ครับใบนี้ทำอะไรได้
สามพันห้า โพนิตาชิอะฝีเท้าเร็วขายสามพันห้า
อ่ะใบนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแล้วมันสามพันห้าผมไปซื้อมาขายต่อแต่ผมมีตั้งสองสามตัว
พอดีอะทุกคนนะเราทำ quest นะครับอันนี้เป็น quest ของการ check in นะทุกคนก็สามารถเช็คได้ทุกที่นะที่มี Campfire ที่เป็นตัวของเอ่อ community leader นะครับอันนี้ก็จะได้เหรียญเหรียญที่เราเอาไว้สะสมมาสูงสุดมันหนึ่งร้อยครั้งใช่ไหมนะครับผมจะได้แพลตินัมนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับสะสมกันได้นะไม่ใช่แค่ของผมเนาะตามจุดต่างๆตอนนี้มีประมาณสี่สิบกว่าจุดแล้วนะทั่วไทยนะครับผมนะจะเรียกได้ว่าทั่วแล้วจริงๆนะเหนืออีสานกลางกรุงเทพอาจจะเยอะหน่อยนะแล้วก็ภาคใต้นะครับผมตอนนี้มีหมดแล้วตะวันออกมียังนะอืม
ชลบุรีอ่ะ
ชลบุรีกับตะวันออกหรือเปล่า
ใช่
อ่าชลบุรีก็มีแล้วสองสองจุดมั้งรู้สึกนะครับผมอันนี้ก็ใครอยู่แถวไหนก็ไปเล่นด้วยกันได้นะครับผมเนาะก็อยากจะเรียนเชิญแนะนำนะไปเล่นนะสนุกนี่นะมีเสา มียิมมีอะไรฮะเล่นง่ายขึ้นนะยังไงก็ใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะแล้วใครอยากมาเล่นกับผมอยากมาเจอผมอยากมาเล่นด้วยกันก็เรียนเชิญมทนะครับผมนะผมก็อยู่ตรงเนี้ย
ท่าพระจันทร์
เกือบตลอดนะ
ท่าพระจันทร์
มทลำปาง
ไม่ใช่
หนักกว่าท่าอาจารย์อีกมทรังสิตนะครับผมนะมาด้วยกันได้นะสองศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยเหรอคุณจำผิดหรือเปล่าเนี่ยกิ่งมันเอาเรื่องไปจำเรื่องอะไรเงี้ยได้ไงเนี่ยแล้วบอสทุกตัวจำได้ผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะถามเรารู้ว่าร้อยคือเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ จับก็ยากชอบขึ้นที่สูงบินไปบินมาตัวนี้นะฮะอันนี้โชคดีที่ผมมีเพื่อนนะครับถ้าไม่มีเพื่อนจะได้ประมาณหกบอลอะไรเงี้ยตึงๆเลยนะครับผมแต่เอาตรงๆนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันจับง่ายกว่าตัวอื่นหมายถึงว่ามันดิ้นน้อยกว่าไม่รู้ดิเหมือนเขาไม่อยากให้มันหลุดป่ะ <laughs> เออหกบอลผมก็จะติดนะไม่ได้หนีเลยนะตั้งแต่เล่นมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังไม่หนีสักตัวเลยนะแต่ก็ตีไปไม่เยอะหรอกนะครับ
ลาดิอาร์อะ
นี่ไงใช้นี่มาแล้ว
ตีไปพอเยอะอยู่
ได้มาตัวเดียวเหมือนกันมั้งอย่างละตัวประกวดของ Day ทู นะครับผมขอดูหน่อยว่ามีตัวไหนที่ดีกว่านี้ไหมแรงสิบเอ็ด ห้าห้าสี่สี่มีโพนิตะสูงสุดคือเท่านี้นะครับเมื่อกี้แรงสิบเอ็ดเลยอ่ะอันนี้น่าจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ป่ะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด โหได้ที่สองเองอะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นออฟไลน์แล้วนะครับผมเนาะ Community Day ปลายปีเดือนสิบสองก็จะเงาเงาเงียบๆอย่างนี้หน่อยนะมันเป็นรวมมิตรเนาะนะครับใช่ที่นี่ก็เอาตรงๆคือคนน้อยครับทั้งสองวันเลยนะเมื่อวานผมสั่งของกินมาเยอะมากนะก็มาน้อยกว่าที่คิดมากๆเลยผมสั่งมาเยอะเกินไปก็ไม่รู้
ผมว่าน่าจะอย่าง
เฮ้ยมิสเตอร์จอน
โอ้ยพี่จอนสวัสดีครับ
พี่จอห์นวิก <laughs> สวัสดีพี่โอ้
ไม่ว่าง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะยังไงฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปโปเกมอนโกนะครับของปีนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะของปีนี้น่าจะใช่นะครับผมเนาะเออยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะยังไงตารางตารางการออกคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวมีคุยกันในคลิปของสวัสดีปีใหม่นะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาในปีนี้นะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ
เนี่ยไฟฟ้า เปลี่ยนแค่ ก็ตีลงยาก
supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบแล้วก็มีกด thanks ขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะโอเควันนี้ไปแล้ว
ของคุณมาก่อน ใครเล่นมาก่อนผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี
นิดเดียวเอง เล่นกับทวินได้ไหม